สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ วันนี้เจอกันที่ ไร่ข้าวโพดนะคะทุกคน มาดูหลานสาวคนสวยเขากรีดแอ้ข้าวโพดได้ยินเสียงไหม อยู่ข้างในนู่นหักโป๊ะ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 อยู่ข้างในนะคะ ก็จะเป็น ข้าวโพดรุ่นที่สองนะคะ รุ่นรุ่นที่สองเก็บแอ้ เก็บแอ้ครั้งแรกของรุ่นที่สองนะคะ ส่วนรุ่นแรกก็ได้หมดไปแล้วนะคะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นรุ่นที่สองกรีดแอ้ครั้งแรกนะคะ เดี๋ยวจะพาเดินดูเนาะ ได้ยินเสียง กรีดแอ้ข้าวโพดโอ้ยแมลงวัน <laughs> มาตอมคนสวยนะคะ <laughs> อืม เดี๋ยวพาเดินดูบรรยากาศที่ไร่ด้วยเนาะตอนเช้าๆเนาะ เช้าๆอากาศจะดีนะคะ ไปดู กรีดถึงแถวไหนแล้ว โอเคปะ กรีดแอ้ข้าวโพดนะคะ นี่ ต้องเดินดูนะคะ อันไหนได้ไม่ได้ ครั้งแรกตอนแรกก็จะ ประปรายนะคะทุกคน เราจะเดินดูเป็นเป็นแถวแถวแถวไปเรื่อยๆนะคะ สองคนสู้สู้ สองคนสู้สู้ สวย อ่า ยาวไปถึงโน่นเลยนะคะทุกคน
มันจะโผล่เยอะเลย
อืม สวยอยู่นะพี่ปะเนียงเนาะ อืม เอ๊ะเอ๊ะ งามงามค่ะ กรีดรอบแรกของรุ่นที่สองนะคะ สวยงาม นี่อีกกระสอบหนึ่งกำลังใส่ ก็เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปก็จะเอาเข้าไปบ้านตัดตูดแอ้เหมือนเดิม เสียดายนะคะ เสียดายไร่ตรงนี้ไม่มีครับอ่า ผักบุ้งให้เก็บ <laughs> ไม่งั้นจะได้ลุยเก็บผักบุ้งอีก แต่ตรงนี้จะสูงกว่าตรงนู้น ตรงนี้ไม่ค่อยแฉะเดินได้สบายเลย ในไร่นี้นะคะทุกคน หลบๆแอบๆเขาอยู่ตรงนี้แหละ <laughs> มาที่ไร่ไม่ได้มาช่วยเขาหรอก มาเป็นครีเอเตอร์นะคะ มาถ่ายทอด วิถีเกษตรกรให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากเลยที่ชมคลิปย่าปุ๋มจนจบถึงผู้สนับสนุนนะคะ แล้วก็คอมเมนต์ให้กำลังใจย่าปุ๋มด้วยนะคะ บ๊ายบาย สู้ๆค่ะทุกคน